สวัสดีค่ะ เมื่อ คนภาคกลาง คนอยุธยา อยากจะกินข้าวเหนียว จะเป็นยังไง อันนี้มันเป็นพลาสติก ตุ้มซื้อมาจากร้านยี่สิบชอบมากเลยค่ะ แต่ว่า มันมันไม่มีที่ระบายอากาศเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาจาก อันนี้ซื้อมาจากห้างเลยนะ อันนี้มันมีระบายอากาศ อันนี้แค่สิบบาทเอง ตุ้มซื้อมา ตุ้มชอบ ความส่วนตัวเนาะ ชอบกระติบ นี่ มีสองใบกระติบข้าวเหนียว ไม่อยากจะคุย ซื้อมาสองปีกว่าได้แล้วมั้ง ก่อนโควิดมาซื้อมา สั่งมาในเพจเนี่ยค่ะ นี่ ชอบค่ะ ชอบ เป็นคนชอบอันนี้มีผ้าขาวบางด้วย ชอบกระติบค่ะ ไม่รู้มันเป็นยังไง แต่ชอบเสนอ เมื่อคนอยุธยาอย่างแม่ตุ้มอยากกินข้าวเหนียวจะเป็นยังไง นี่ค่ะข้าวเหนียว มาเป็นกระติบเลย ไม่อยากจะอวด นี่ ตุ้มนึ่งข้าวเหนียวเองนะ ดูกันเลยค่ะ ตุ้มนึ่งเอง เนื้อทอดเอง จิ้มแจ่วทำเองค่ะ อันนี้ผัก เห็นท่านอื่นกินผักเก่ง แม่ตุ้มก็อยากกินบ้าง อันนี้เราจะมากินผักกันนะคะ ข้าวเหนียวด้วย จิ้มแจ่วค่ะ อืม เผ็ดโดด เผ็ดโดดเลยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจ้ำเลยค่ะ ข้าวเหนียวต้องซื้อเขี้ยวงูมา แช่ไว้แล้วก็มานึ่ง อืม อร่อยค่ะ มะเขืออ่อนๆเลย มะเขือปลูกเองค่ะปลอดสารพิษอ่อนๆนี่ค่ะ เด็ดมากับมือ ขออนุญาตจิ้ม มีคน นอกห้องแอบดู นี่ข้าวเหนียวค่ะ เหนียวค่ะ
ตามกู
อย่าเอาเข้ามา
อืม ไม่ก็ดีกันแล้ว
เหนียวก็เหนียว
ติดโรคกันแล้ว
อืม
ล้างมือก่อน
คนข้างห้องบอก ทำรถอยู่อะแฟน มือเปื้อนก็ทำซ่อมรถเนาะซ่อมรถมือเปื้อน มือเขาเปื้อนแล้วก็ต้องไปล้างมือก่อน เนื้อแม่ตุ้มหมักเองมันจะดูสีดำนะแม่ตุ้มใส่น้ำตาลด้วย หมักตามใจชอบเลย เผ็ดเปรี้ยวเค็ม อร่อยมากเลย วันนี้ขอกินผักเยอะๆหน่อยว่าเห็นชาติอื่นเขากินผักกันเก่งตุ้มชอบ ไม่มีฟัน สวแล้วเนาะไม่ค่อยมีฟันแล้วเนาะ อร่อยค่ะ สมใจอยาก ไม่อยากจะพูด แม่ตุ้มมีกระติบ กี่อัน ไงกระติบกระติบ ไม่ต้องเอาแมวเข้ามา
อะไรอ่ะ
ไม่เอามาป่วน นี่ติ๊บกระติก แต่นี้มันมีรูระบายอากาศด้วยค่ะ รูระบายอากาศมันจะ มันจะระบายได้เป็นพลาสติก ความชอบ อันนี้อันนี้ไม่ไม่ดีอ่ะไม่มีรูระบายอากาศ เวลาใส่แล้วไอน้ำมันจะอุดอยู่ในถุง คนมาแย่งกินข้าวเหนียวแล้วครับข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่อันนี้ หวดแม่ตุ้มใบที่ ใบที่สามแล้วเนาะเมื่อก่อนเป็น หวดแบบว่า
จุดแหลม
ตูดแหลมที่
เขาเรียกว่า
ทำหัวผีตะโขนน่ะ เอามวยวันนั้นหมดหมดไปหลายใบ มันไม่ค่อยแข็งแรงนะตูดมันเยอะๆมันก็จุ่มลงไปในน้ำ พอมาเจอใบนี้มาสุดยอดใช้คุ้มเลย โอ้หนึ่งอันนี้ใบที่สามของ Mae Tum นะเฉพาะหม้อนะ อันนี้หวดหวดแบบกลมๆอันนี้ใบแรกของ Mae Tum แต่ไอ้หวดแบบ แบบของที่เอาไปทำผีตาโขนน่ะโอ้โหไม่รู้กี่ใบ คนอยุธยาคนภาคกลางอยากกินข้าวเหนียวค่ะ นึ่งบ่อยนะที่บ้านชอบปกติแฟนนี่ อะไรข้าวไข่เจียวใช่ไหม ไข่เจียวกินกับข้าวเหนียว ลืมเอากระติบมา ติบน้อย แย่งกันกินอร่อยดีค่ะ อันนั้นกับตุ้มนะมีผักด้วยวันนี้ เผ็ดไหม เผ็ด มะนาวก็ปลูกเองค่ะ มะนาวที่ต้นไม่ต้องซื้อ นี่มะนาวหมดไปสองลูก ตุ้มใส่ข้าวคั่วด้วยนะ ใส่ข้าวคั่ว แจ่วแถวอีสานใส่อะไรมั่งคะบอก Mae Tum หน่อย Mae Tum ใส่พริกป่น ข้าวคั่วน้ำปลามะนาว ผงนัว น้ำปลานิดนึงแค่นั้น ทางอีสานใส่อะไรมั่งคะบอก Mae Tum หน่อยถ้าเป็นบ้าน Mae Tum ภาคกลางเรียก พริกป่นน้ำปลา ใช่ไหม ผักปะ มีฟันไหมไม่มีฟัน ไม่มีฟันรีบใส่หัวไม่มีฟัน ตุ้มก็ไม่มีฟัน อร่อยจิ้มโบ๊ะจิ้มโบ๊ะ มันตุ้มทอดเนื้อเนี่ยไม่เปลืองนะเนี่ยกินได้เย็นๆเลยจานเนี่ย เพราะปกติอะลูกอะ จะเอาข้าวเหนียวเนี่ย ไถไปกับจานจานเนื้อ น้ำมันกินน้ำมันเนื้อค่ะ ไถไถไว้อย่างเงี้ยไถไถไถแล้วก็กิน เดี๋ยวนี้ไม่ไถแล้วโตแล้วเป็นหนุ่มแล้วกินเผ็ดๆแล้ว วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชม สองมือค่ะ จิ้มโบ๊ะจิ้มโบ๊ะเดี๋ยวกินให้หมดเลยผัก ผักนี่เหลือจาก ตำเมี่ยงปลาทูวันก่อน ยังมีอยู่ ตก กินผักกับข้าวเหนียวจิ้มแจ่ว ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กินกับต้นนะ ออกดำๆหน่อยเพราะว่าใส่น้ำตาล ดอกน้ำตาล ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ร่วงไปเลย อะไรมันตักอยู่ มะเขือหล่น เขืออ่อนนะ